ร้านอาหารทะเลวิวพระอาทิตย์ตกในชลบุรีที่ปรินชอบมาก เพราะมีเมนูไทยโบราณและซีฟู้ดสดๆ บรรยากาศดีติดริมทะเลเหมาะกับเทศกาลเฉลิมฉลอง และที่ขาดไม่ได้ต้องแวะซื้อขวดนี้ที่ฟู้ดแลนด์กันก่อน ที่ร้านไม่คิดค่าเปิดและมีแก้วให้ด้วย แต่ของปรินเอาแก้วไวน์ไปเองนะคะ สั่งเมนูแนะนำของร้านหมี่กรอบชาววัง ตัวหมี่ฟูกรอบ หวานนำเปรี้ยวตาม ของที่นี่จะไม่มีกลิ่นส้มซ่า กินคู่กับเครื่องดื่มที่ซื้อมาเสริมรสกันดีมากๆและขวดนี้ยังเข้ากับเมนูหมูอย่างสามชั้นคั่วพริกเกลือด้วยนะคะ
ดี
ก้ามปูใบ้เมนูท้องถิ่นหากินได้ยากเสิร์ฟมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติดีค่ะ ยำถั่วพลู ยำไข่ปลา ยำสองไข่ วัตถุดิบสดน้ำยำจัดจ้านห่อหมกทะเลในลูกมะพร้าว เครื่องแกงหอมให้มาแน่นๆ ต้มยำทะเลน้ำข้นเข้มข้นจัดจ้าน อส่วนมีทั้งแบบนิ่มกับกรอบ ปิ้นสั่งแบบกรอบทอดมาดีค่ะ ข้าวผัดหมูรสชาติใช้ได้ ใครชอบจิบเครื่องดื่มชมวิวพระอาทิตย์ตกแบบปริ้นมาลองกันได้ที่ร้านคุณหญิงอยู่แถวหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะคะ ใครไปมาแล้วมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ